ขอแบบร้องแบบสไตล์พี่แคทสักท่อนหนึ่งได้ไหม
ขอไม้ได้ไหมล่ะ
เฮ้ย
ต้องไม้
เอาไม้
เอาไม้คนข้างๆ
อ่ะให้มาลองให้มาลอง
ให้ไม้มาเลยเอาไม้มา
แม่
ปริศนาตบหัวได้นะ
ขึ้นมาเลย รู้ว่าเสียง
เ
เล่นอะไรอ่ะดีนี่ วงแคสมามึงให้กูเล่นบิ๊กแอสมึงขึ้นดี
จัดไปจัดไป
นี่
ได้ โอ้ยดีเลยอ่ะ เอ้ย
เหมือนยันท่า
FC โอ้โห อิน เก่งนะแจ๊ค เอาเลยแจ๊ค
เพราะรักแล้วฉัน รักมันจะ
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค
คีย์มึงถูกปะเนี่ย เออ พอแล้ว
เอาลงมาก่อนลงมาก่อน
โอเคลงไปนะ
ลงมาลงมาลงมา
นี่คือเขาชอบพี่แจ๊ค
ลงมาก่อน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 
ชอบจริงชอบจริงขอไก่ทีเสื้อไม่ใส่เลยเพราะว่าชอบพี่แบงค์ ชอบตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วรายการมันจำผิดไงไปให้กู featuring กับพี่กบแท็กซี่หัวโล้นเหมือนกัน จริงๆแต่ไม่เป็นไรครั้งนี้ขอโอกาสหน่อย